โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เราก็กลับมาอยู่กับมินิเกมอ่าวงล้อวงล้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น mod เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ โอเคนะครับทุกคนนะ เออ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็นะครับ เดี๋ยวเรามายิงกันเลยนะ เออ เอ่อเอาเป็นสี สีฟ้าไปเอ๊ะไม่โดนไม่โดน สีฟ้า ไม่โดนอีกแล้ว เออ สีฟ้า โอเคครับ โดนละ โอเค ปุ๊บ ชึบ โอ้โหตอนี่ก็ ทอมันก็โหดอยู่นะครับ ฮะ แป๊บแป๊บ damage damage เท่าไหร่นะ กี้เหมือนจะเห็น damage แปดโอ้โห เท่ากับดาบอันนั้นเลยนะครับ โคตรแรงนะ เออย่างแรงเลยอะปาได้ด้วยนะครับ สุดยอด ไป ต่อไปนะครับ ก็จะเอาเป็นสีที่ผมชอบที่สุดนะครับ เอาเป็นสีแดงแล้วกัน ไม่โดนอีก สีแดง ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ What the hell โอเค โดนละ เออเออทำไมธนูเป็นสีดำอ่ะ จำกันเถอะชม แดงน่าจะได้อะไรของดีๆนะ อือหือสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน โอเคครับ คุณผู้ชมผมได้สไปเดอร์แมนนะครับ แล้วเราจะมาเฉลยสองห้องนี้เลยนะครับ สองห้องนี้ผมไม่ค่อยจะเอานะ โอเคปุ๊บ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่าเป็นอะไรนะครับ โอ้โหกิ้งก่าอีกัวน่าดีแล้วที่ไม่ได้สีเหลืองเนี่ย เฮ้ยเวนอม โอ้โห น่าจะได้เวนอมมาเนี่ย อยากได้เวนอมมากกว่าไอตัวสไปเดอร์แมนตัวนี้อีกนะ เดี๋ยวผมลองใส่ดูฟุ๊บแมวแมวบินไม่ได้ โอเคคุณผู้ชม ถ้าเรากดวิ่งนะครับ มันจะมีความสามารถแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็เอ่อไปเก็บของแล้วก็ไปสู้ เตรียมตัวสู้นะครับ เราจะต้องสู้กับวีนอมแล้วก็ฮักนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะเป็นอ่าไอเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตอนะครับไปสู้กับเดอะฮักนะครับ เพราะว่าจะเอาสไปเดอร์แมนนะครับ ไปสู้กับอ่าวีนอมนะครับ ปิดฝนก่อนนะครับ ขอขอปิดฝนก่อนแป๊บโอเค เพราะว่ามันเป็นแมงมุมเหมือนกันนะครับ ไปอยู่ฝั่งนู้นเลย ไอ้เจ้าฮักน้อยเอาปุ๊บ มาเชิญจะใส่แล้วนะอาชีพมา เจ้านะโดนฆ่าตีไป ดูที่มันตีอะ What the hell มันบั๊กครับ มันบั๊ก บักอะฮักบักอะคุณผู้ชม บักเหรอบักก็เสร็จดีครับงานเนี้ยบักก็เสร็จโอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวไฟไหม้ไฟไหม้ไม่นะไม่ไม่ไฟไหม้ อ้าว อ้าวอ้าว what the fuck what the fuck you นี่คือเวทีของกูเนี่ยโอ้โห what the hell เดี๋ยวผมสร้างใหม่ก่อนแป๊บมาโอเคครับคุณผู้ชม แป๊บนึงนะเอาอย่างนี้ดีกว่าผม ผมทำให้เวทีเละไปก่อนดีกว่าแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ โอ๊ยโอ๊ยอ้าว มาสู้กัน กลางสายฟ้าได้แหละ กลางสายฟ้าได้แหละ ตายยากจังวะ ตายยากจังวะนี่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 เป็นไง ตายยากเหรอ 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 โอ้ my god อ้าว ตายแล้วเหรอ โอเคครับคุณผู้ชม ต่อไปนะครับผมผมจะเอา เจ้าตัว วีนอมนะครับออกมาสู้กับสไปเดอร์แมนนะครับ โอเคนะครับ ความสามารถของสไปเดอร์แมนก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ ดูความสามารถของมันก่อนนะ ฟิว นี่แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่สามารถไปเล่นในเวทีได้แล้วนะเพราะว่ามันกำลังโดนเผาไหม้ ด้วยตอยังไงล่ะฮ่าฮ่า what the fuck โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นตรงนี้โอ้ออกไปเลยงะออกไป ฟิว เนี่ยแหละไอ้โง่ ไอ้เจ้าโง่นี่อ้าวอ้าวอ้าว มาเลยครับเหมือนโหดอะไอเวนเหมือนโหดอะ เหมือนโหดอะครับเข้ามาดิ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 นะนะนะ นะเอามันโอ้โอ้โอ้ โอ้เข้ามาดิเข้ามาดิ แน่จริงก็เข้ามาแน่จริงก็เข้ามาโอ้ยโอ้ย แน่จริงก็เข้ามาดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกระโปกว่ะกระโปกไก่ไก่กาปลากระป๋องอะครับไก่กาปลากระป๋องนี่ นี่ ชูด เว็บชูดอ้าว เด้อ เอาไงอะ เอาหมัดหมัดเป้าหมัดหมัดเป้า หมัดหมัดเป้าตอนเข้าไปจนมุมตอนเข้าไปจนมุมนี่นี่เป็นไง นี่ออกไปออกไปเลยนี่เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปก่อนเดี๋ยวปรับปรับไอ้นี่ก่อนนะปรับเวลาก่อนมึงอย่าเพิ่งตีกูมึงอย่าเพิ่งตีตูดิอย่าเพิ่งตีตู เฮ้ย ปึ๊บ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 โอ้ยขึ้นก่อนโอ้โอ้ เพิ่งตีตูนเฮ้ย ขอปรับเวลาก่อนดี เออ time set day โอเค เอาหายไปไหนละ ข้างในแอบอยู่ในนี้มีคิดว่ากูไม่รู้เหรอคิดว่าผมไม่รู้เหรอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอคิดว่ากูไม่รู้เหรอมึงไงฮะ มึงก็โดนไปชุดเวฟชุดเวฟอุ้ยอุ้ยอุ้ย ชุดเวฟเป็นไงล่ะชุดเวฟนี่ เวฟชุดไม่ใช่เหรอวะใช่ปะวะเออ เวฟชุดเวฟอะไรนะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ ไม่ตายสักทีอ่ะมึงอ่ะไม่ตายสักทีอ่ะมึงอึดเกินไปแล้วนะ อึดเกินไปแล้วนะ ตักตักโอ้โหโหตัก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  ตายไปมึงอ่ะเออโอเคครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของสไปเดอร์แมนกันก่อนเลยนะครับก็คือให้เรากดค้างตีนะครับมันก็จะปีนขึ้นอย่างนี้นะครับ กดตี โอเคก็ ตี โอเคนะครับ ฟึบฟึบ What the hell me เอาต้องไต่กับบล็อกด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยต้องไต่กับบล็อกผมจะไต่ขึ้นไปให้สูงสุดแล้ว ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่สไปเดอร์แมนครับสไปเดอร์แมนคุณผู้ชมนี่คุณสไปเดอร์แมนเดี๋ยวเราจะลงไปกันเถอะ นี่สไปเดอร์แมนโอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะคุณผู้ชม ฟึบ เนี่ยครับโอ้โหสวดยวดอ่ะผมว่าผมชอบมากเลยนะสไปเดอร์แมนอ่ะ ฟิว ปึ๊บ เป็นไงสุดยอดเกินไปแล้ว นายสุดยอดเกินไปแล้วสไปเดอร์แมนนะ อ้า เก็บปึ้ง โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ผมขอไปสร้าง สร้างอ่าที่ต่อยมวยใหม่ก่อนนะครับบ๊ายบาย